วัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตื่นแล้วครับ มื้อแลงพ้อกันบ้านกุดเมืองฮาม บ้านกุดเมืองฮามครับ มื้อแลง ตำบลกุดเมืองฮาม
กินหยัง แม่เฮ็ดให้
แม่อ้อมจากยูเครน
แม่อ้อมจากเทพารักษ์
<laughs> เดินทางมาเมื่อวานนี้ครับ
เอาแม่อ้อมนอนห้องใด
ห้องหนึ่งลูก
เอาแม่อ้อมคือบ่ถ่ากินอันนั้น เฮ็ดกับข้าวอยู่
เอาก็ว่าคิดว่าสิไปเฮ็ดเล็บก็เลย
บ่
ว่าซั่นว่า
โอ้ย เดี๋ยวท่านกิน
ห้องท้องสิ
ห้องท้อง วันนี้เราบ่ไปก็เลย
เดี๋ยวเฮ็ดอันนั้นอยู่ ต้มผักกาดดอง กำลังเฮ็ดกับข้าวครับ เกือบเปื่อยแล้ว ต้มผักกาดดอง ใส่กระดูกหมู แดดครับมื้อนี้ อากาศแดด เดี๋ยวสิไปจับปลาจักหน่อย ปลากำลังสิบก สูบปลา
จับปลานะ
จับปลาบ่เป็น
เอ้า
ไปยืนเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวไปย่างอ้อมซ้ายพุ่นเนาะ
เด้อ มีไผเนี่ยไปจับ
บ่มีหรอก ปลาบ่หลายดอก
ปลาเขาบ่ชวนหมู่พ่อไปเก็บ
เขาว่าไปเฮ็ดงานเบิดแล้ว บ่แม่นวันหยุด มื้อนี้แดดเนาะ อากาศร้อนครับ
แดดอยู่ แต่กลางคืนลมหนาว
แต่เมื่อคืนนี่หนาว
แม่นั่งกินข้าวนี่บ่ไหว พุ่น โดดเข้าไปทางในเลย ลมแฮงค่ะ บุ่มบุ่มบุ่ม
จักหน่อยพุ้นละ พ่อนนท์สิมา ประมาณบ่าย 4 บ่าย 4 บ่าย 3
ไป 6 โมงบ่
ไป 5 6 โมงกะทันดอก ใกล้ๆ นึง บ้านกุดเมืองฮาม เลยบ้านแก้งไปนี่ก็ฮอด ฟากมูล มื้ออื่นก็ศรีเกษครับ
เรียนอยู่ไสมื้ออื่น
มื้ออื่นบ้านพาน ขุนหาญ แต่ว่าได้แวะไปบุรีรัมย์มื้อหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาบ้านจาน
รอบนี้แม่อ้อมมาบ้านอุ๋งอิ๋งคุ้มเลย
บ้านจานก็ส่ำงานบ้านหนองคูละแม่อ้อม ติดกันน่ะ
อันนี้เมื่อวานนี่ไปเส้นนั้นบ่
ครับ เพิ่น
เขาเปิด
ผมขี่รถไปวังหันนั่น เพิ่นกำลังเฮ็ดปรับที่ปรับหยังอยู่ งานวันที่ 1
เพิ่นเปิดไฟทางเหรอเด้
มีนาติดไฟประดับ ชมฟรีครับ
โอ้โห
1 มีนา
ดมซองสีดังเลยครับ
เอามาซาดนี่บ่ได้บ่พ่อ
ก็เอามาเถอะ 1 มีนาที่จะฮอดนี่ครับ
อีหยัง
สถานที่ก็ติดกับโรงเรียนนี่แหละ ตั้งเวทีครับติดกับโรงเรียนบ้านหนองคูใกล้ๆกัน เป็นงานฟรีพร้อมครับ ชมฟรี เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับ นายก ท่านนายก
นายก
วันทาบุรกร อย่าลืมอย่าพลาดครับ บ่ค่อยมีง่ายๆครับ งานฟรีแบบหมอลำ300,000 กว่าบาทครับจ้างมาให้เบิ่งฟรีครับ
อาญะเด้อเนาะ
อันเนี้ย
แต่บัตรก็ยังอาญะอยู่
แต่เก็บบาทก็ยังเต็มเนาะ
<laughs> ญาติกันเขา ปาดบัตร200ยังอาญะยังวะ
นกกาเว้าฮ้อง
มันรับเพื่อนเลย
บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งบ้านนอกดาวอยู่แม่อ้อมไปเบิ่งแล้วบ่บ้านนอกดาว
ยังเลย
ดีเด้
ว่าสิไปอยู่ไปถ่ายคลิปเที่ยวอันทัน
ไปเบิ่งจ้ะ กำลังติดตั้ง ประปาครับบ้านนอกดาว มื้อนี้สร้างกำแพงบ่ได้มาเนาะ อ๋อ
มาหน่อยเดียว
บ่เหลือสร้างสแตนเลสนะ เหลือสแตนเลส ใส่ทาสีใส่สแตนเลสกันแล้ว
ผมม่วงกระโดกโดกได้พี่น้องเลย ต้นจะเตี้ยแม่ข่อยให้ผู้เตี้ยข่อยบ่ปีนเลย
เอ้า บ่อยากบ่เก็บมากินแม่
ยืนกินเนี่ยยืนกินข้าวต้นได้เลยยังวะ
มันเปรี้ยวดีเด้บางม่วงน้ำดอกไม้
บางสูตรคนสิไปเก็บปลาพุ่น
หรือสิถ่ากินต้มปลาบ่แม่อ้อม
แนวอันนี้มันได้กินแล้วก็กินเนี่ย
บ่ ถ่ากินต้มปลาใส่หมูแดงบ่ สม
ไปหาหมดแดงในห้างเลยเฮา
ๆหมูแดงบ่ยากดอกมันพอได้อยู่ดอก เอาถุงไปนำบ่ใส่หมูแดงมานำบ่หรือเอาคู่บ่
เอาคู่แล้วเดี๋ยว
ใส่น้ำเนาะ
ตามใส่คู่มา
มดแดงตัวนี้ก็มี
ตัวนี้ก็มีแต่ว่ามันสิเอายากติล่ะ
บันไดไปขึ้นม้อยสั้นเอาเลย
เออบันไดขึ้นเอาก็ได้ เนี่ยเย็นสบายเลยข้างบน
เดี๋ยวว่ามันขึ้นว่าสิขึ้นปาดลม
นอนเล่นเย็นสบายเลยเนี่ย
เป็นหน่อยว่าหมองนอนมีใหญ่ๆจะสิไปนอนยังไม่เพิ่งตัว ไปนี่ไปโศกกัน
โอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศ เห็นมุมสูงเลย มันต้องหนาเขาจะงาม หนาเขาจะเขียว
ดาดฟ้าบ้านที่ดาอุ๋ง กลับมารอบสองเลยเรียบร้อย บรรยากาศดี ร้านสวย อาหารอร่อยฝีมือพ่อเอก
สุดยอดเลยครับ ข้างบน
อุ๋งอิ๋ง เออนี่สิกระปิดนะ
แม่อ้อมจะไปต่างประเทศ เที่ยวนี้ปีใดสิได้มาบัดนี้
บ่ไปแล้วอยู่น้ำลูก
บ่ได้ไปแล้วบ่ บ่
อยู่น้ำลูกไปแล้วไปบุกบั่นหลายเมื่อย เฒ่าแล้ว เก็บเงินพ่อได้ซื้อยาพารากินพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยยาพาราเม็ดละ2 เม็ดบาทบ่
เอาเท่าที่พ่อกินกับพ่อแล้วบุกหลาย เดี๋ยวกันจะออกไปแล้ว บ่ได้ขึ้นมาตั้งกระดูกก่อนก็ขึ้นหลายคือกันสมองก่อนก็ได้
มื้อแลงครับพ้อกันอยู่บ้านกุดเมืองฮาม
มาก โอ้ยจริงจังนะ
ตำบลกุดเมืองฮาม
บ้านนี้อยู่จริงจังค่ะ แล้วตั้งตุ้มเจอก็สิดี
ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ